สวัสดีค่ะ น้อง ๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy English นะคะ รายการที่น้อง ๆ เนี่ยนะคะ จะได้รับทั้งความสนุกสนานและก็เนื้อหาสาระเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการเตรียมตัวสอบ Admission ในปีนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตามที่เราจะปฏิบัติกันทุกๆ สัปดาห์ก็คือว่าน้องๆ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ เอกสารของเราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดชีตได้อย่างง่ายดายนะคะ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แคมปัสทีวีออนไลน์ ดอท คอม แต่อ้าๆวันนี้นะคะ มีอะไรจะบอกว่าตอนนี้เรามีชื่อเว็บไซต์ใหม่แล้วนะคะ น้องๆทุกคนที่คลิกเข้าไปนะคะ น้องๆสามารถคลิกเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท แคมปัสทีวีออนไลน์ ดอท คอม ได้ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะไปลิงก์กับเว็บไซต์ใหม่ของเราได้นะคะ เราเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะตอนนี้นะคะเป็นนะคะน้องๆสามารถคลิกเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท ติวเตอร์ออนไลน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ติวเตอร์ออนไลน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ซึ่งมันก็คือเว็บไซต์เดียวกับ Campus ที วี Online นะคะ แต่ว่านะคะเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เรียกได้ง่ายขึ้นนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดชีตนะคะในรายการ Happy English นะคะ เพื่อใช้ประกอบการเรียนของเราในวันนี้ได้นะคะ เอกสารของเรานะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พอดาวน์โหลดชีตออกมาแล้วนะคะ หน้าตาเรียบง่ายนะคะ น้องๆสามารถที่จะดาวน์โหลดชีตได้นะคะ ในทุกๆวันพุธชีตของเราเนี่ยนะคะ ก็จะลงในเว็บไซต์นะคะ น้องๆสามารถทำแบบฝึกหัดล่วงหน้าได้นะคะ เพราะว่าถ้าน้องๆมีคำถามที่สงสัยนะคะ เก็บคำถามที่สงสัยของน้องเอาไว้ แล้วโทรมาถามในรายการที่มาเจอพี่ฮ้วงในวันนี้ได้นะคะ ในช่วงของโฟนอินค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ ในช่วงโฟนอินสองสายแรกค่ะ ที่โทรศัพท์มาถามคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ สายแรกจะได้รับ Fast Track แต่ว่าน้องๆ คะ Fast Track เนี่ยนะคะ ขอบอกก่อนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พิเศษมากๆ เนื่องจากจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายค่ะ ที่พี่ฮ้วงจะแจก Fast Track นะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ Fast Track ของเราขาดตลาดค่ะน้องๆ ค่ะ ก็เลยขออนุญาตไม่แจกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะแจกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะน้องๆที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ รีบโทรเข้ามาในรายการเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เราจะให้ Fast Track นะคะ ส่วนน้องๆเนี่ยนะคะที่อยากได้ Fast Track ก็ไม่ยากเลยน้องๆสามารถที่จะหาซื้อได้นะคะ ตามร้านร้านขายหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์หนังสือจุฬาหรือ ซี เอ็ด Book นะคะ แล้วใน Fast Track กันนี้เนี่ยนะคะ น้องๆได้ไปหนึ่งกล่องใหญ่ๆเนี่ยข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ข้างในก็จะมีหนังสือคู่มือเรียนนะคะ ที่ จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกันนะคะ ทั้ง Fundamental ระดับพื้นฐานนะคะ ไปจนถึงระดับ Advanced นะคะ มีหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยนะคะ เหมือนน้องๆเนี่ยนะคะ ได้เรียนสดถึง สาม คอร์สด้วยกันนะคะ เอ๊ะ จะเรียนสดยังไงล่ะ แล้วใครจะมาอธิบายให้หนูฟัง นี่ค่ะ มีซีดีประกอบด้วยนะคะ ในซีดีของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับค่ะ ทั้ง Fundamental Intermediate แล้วก็ Advanced นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนไล่ตามเลเวลของตัวเองได้นะคะ และก็สายที่สองค่ะ ยังคงมีเสื้อแก๊งให้อยู่นะคะ เสื้อตัวนี้ค่ะ มอบให้กับคนเก่งในรายการของเรานะคะสำหรับทุกๆคำถามนะคะ สายที่สองทั้ง เอส เอ็ม เอส และ Phone In จะได้รับเสื้อทีมของเราค่ะ ชุมชนคนรักเรียนนะคะ แล้วก็ยังเป็นสกรีนนะคะ ชื่อ ดับเบิลยู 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 campus ที วี Online อยู่ ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วนะคะ เป็น ดับเบิลยู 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 อะไรคะ tutoronline ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเสื้อในรายการนะคะ น้องๆคะในตอนนี้เนี่ยนะคะ น้องๆไปดาวน์โหลดชีตก่อน เดี๋ยวเราไปเบรกสักครู่เดียวแล้วมาเจอกันในช่วงหน้าเพื่อจะเรียน conversation ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันครู่เดียวค่ะ ช่วง conversation เอาละค่ะ น้องๆคะมาพบกันนะคะในช่วงแรกค่ะของการติวภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อการเตรียมตัวสอบเข้า admission นะคะ ในช่วงของ conversation ค่ะ เราจะเรียนในเรื่องของบทสนทนานะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ ขอพี่ฮ้วงบอกข่าวดีนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้นะคะเว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท campus ที วี online ดอท คอม ของเรานะคะ ได้เปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท tutoronline ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ เนื่องจากด้วยการที่เราเปิดตัวเว็บไซต์ใหม่ตอนนี้นะคะ เราก็มีโครงการพิเศษค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับทุกๆโรงเรียนค่ะ จะมีการมอบทุนการศึกษาให้นะคะ มูลค่ารวมถึง สิบห้า ล้านบาทนะคะ โดยที่โรงเรียนนะคะ แต่ละโรงเรียนเนี่ยนะคะจะได้รับการคัดเลือกนะคะ เพียงโรงเรียนละ สอง ทุนเท่านั้นนะคะ ในการที่จะมาเรียนออนไลน์ฟรีได้กับทาง Campus ที วี Online นะคะ หรือติวเตอร์ออนไลน์ของเรานะคะ น้องๆสามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ โดยการที่น้องๆสามารถคลิกเข้าไปนะคะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บเว็บไซต์ หรือว่าในวันนี้เนี่ยนะคะทางหน้าจอเนี่ยนะคะเอ่อเจ้าหน้าที่ของเราก็จะให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ แจ้งน้องๆให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อนะคะ หรือแจ้งให้คุณครูที่โรงเรียนทราบนะคะ ว่าคุณครูคะตอนนี้นะคะนะคะ Campus ที วี Online เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นติวเตอร์ออนไลน์แล้วนะเขามีการเฉลิมฉลองนะคะเขาก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้ ซึ่งนะคะเราก็จะมีการคัดเลือกแล้วก็ประกาศนะคะรายชื่อผู้โชคดีนะคะ และรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะคะพี่ฮ้วงจะแจ้งให้น้องๆทราบเป็นระยะระยะ แล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถที่จะไปดูเนื้อหาด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะเรามาเรียน conversation กันนะคะ conversation สำหรับที่จะใช้ในการสอบ admission เนี่ยนะคะพี่ฮ้วงบอกแล้วว่าการสอบบทสนทนาเนี่ยนะคะข้อสอบจะแบ่งออกเป็น สอง ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกเนี่ยก็เป็น situational dialogue โดยที่โจทย์เนี่ยจะกำหนดมาให้ว่าถ้าคุณไปเจอในสถานการณ์นั้นๆเนี่ยนะคุณจะมีวิธีการพูดตอบรับยังไงนะคะกับอีกวิธีหนึ่งลักษณะหนึ่งของข้อสอบก็คือให้บทสนทนามาแบบยาวเลยค่ะ ซึ่งน้องๆสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเอกสารมา แล้วก็ดูชีตได้เลยนะคะ เปิดไปที่ชีตนะคะของฉบับวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะ อย่าไปดาวน์โหลดชีตวันอื่นนะคะ เดี๋ยวเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ น้องเปิดชีตไปพร้อมกับพี่ฮ้วงเลยนะคะ จากสถานการณ์ที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ เขาจะมีการกำหนดสถานการณ์ ซึ่งเขาจะเรียกว่า situation นะคะ สถานการณ์ในเรื่องนี้กำหนดมาว่า Nit runs into her friend Dow นะคะน้องๆขีดเส้นใต้คำว่า runs into ค่ะ runs into แปลว่าพบโดยบังเอิญนะคะคำว่า run into เนี่ยนะคะเราจะใช้กับการพบคนโดยบังเอิญนะคะ การที่น้องๆเนี่ยนะคะไปเจอใครโดยบังเอิญนะคะ สมมุติว่าพี่ฮ้วงเดินริมถนนอ้าไปเจอ